คันนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นรถบ้านเดิมๆแท้ๆเลยนะครับเป็นรถที่แบบออกศูนย์ป้ายแดงเนาะประมาณนั้นนะครับความเดิมของรถคันนี้เนี่ยเรียกว่าอยู่แบบเกือบจะครบเนาะยกเว้นแค่แม็กยาง สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับกับช่องตำรารถนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ วีโก้ Smart Cab หรือว่าแคปเปิดได้เนาะในโฉมปี 2010 นะครับ 2.5 ตัว E นะครับคันนี้เบื้องต้นนะครับคันนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นรถบ้านเดิมๆแท้ๆเลยนะครับเป็นรถที่แบบออกศูนย์ป้ายแดงเนาะประมาณนั้นนะครับความเดิมของรถคันนี้เนี่ยเรียกว่าอยู่แบบเกือบจะครบเนาะยกเว้นแค่แม็กยางแค่นั้นเองเนาะที่เปลี่ยนใหม่นอกนั้นก็คือเดิมทั้งคันนะยังไม่เคยทำอะไรเลยก็ค่อนข้างสวยนะดูดีอยู่นะครับภายนอกประมาณนี้เลยนะครับแชสซีช่วงล่างดูดีจัดๆคันนี้นะครับด้วยความที่ว่าเป็นรถบ้านเนาะแล้วก็ใช้งานมาน้อยด้วยนะครับคือคันนี้เนี่ยใช้งานมาแค่แสนกว่าโลเท่านั้นเองนะครับถือว่าไม่เยอะเลยนะสำหรับรถกระบะสเปคแบบนี้นะครับ นี่ครับสวยมากนะครับต่อเลยนะครับเนี่ยฮะอย่างแก้มหน้าตัวถังเนี่ยผมรีวิวไปแล้วนะอย่างที่ผมบอกคือรถเขาเนี่ยค่อนข้างบางนะครับเนื้อสีทั้งคันเลยรอบตัวรถเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ เดิมจัดๆเลยนะสำหรับวีโก้คันนี้ครับส่วนทางด้านภายในนะครับคันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับด้วยความที่ว่ารถเขาเป็นรถบ้านค่อนข้างมีความเดิมนะครับแล้วก็ค่อนข้างพร้อมมากๆนะครับ นี่ครับอย่างตะเข็บประตูนะครับ เดิมๆอย่างนี้เลยนะครับสวยมากนะครับแผงประตูนะครับ สวยจัดๆไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุดนะครับผมลองเช็คดูแล้วนะครับ ทางด้าน Open Cab นะครับสติกเกอร์ทุกอย่างโอเคอยู่ครบหมดเลยนะครับกันรอยสวยนะครับคันนี้ นี่ครับค่อนข้างพร้อมใช้งานเดี๋ยวดู Open Cab นิดนึง นะครับ ปิดเปิดง่ายนะครับไม่มีกระพือนะครับ ไม่มีชนนะครับก็ของเดิมโรงงานเนาะสลักล่างนะผมดูให้นะครับ สลักล่างนะครับก็พร้อมใช้งานนะครับไม่มีปัญหาอะไรเนาะ สลักบนนะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับดูแล้วนะครับ Open Cab ของรถคันนี้เนี่ยใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าสังเกตดูจากสลักด้านบนนะครับแทบจะไม่มีการปิดเปิดอะไรเลยนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยรถเขาใช้งานมาประมาณนี้เนี่ยผมมองว่ามันควรจะสึกมากกว่านี้นะครับแต่อันนี้นี่คือยังใหม่อยู่เลยนะสำหรับสลักบนของตัว Open Cab นะครับเนี่ยครับอย่างจังหวะปิดเปิดนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ สนิทมากนะครับแล้วก็ไม่มีกระพือนะครับทางด้านฝั่งคนขับนะครับส่วนทางด้านนี้นะครับนี่ครับ อย่างเช่นบานประตูนะครับตะเข็บประตูสวยมากๆนะครับ ตามนี้เนาะไม่มีรอยนะครับไม่ย่นไม่ยู่นะครับแผงประตูสวยจัดเลยนะครับ ทางด้าน Open Cab นะครับของทางด้านนี้ ก็จากที่ลองเทสดูไปก่อนหน้านี้นะครับปิดเปิดสนิทดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ บานประตูของ Open Cab ก็สวยนะไม่มีตำหนิอะไรนะครับมือเปิดโอเคดูดีนะครับ สลักล่างนะครับ โอเคนะครับไม่มีปัญหาเนาะ ด้านบนนะครับเช่นกันนะใหม่มากนะครับสำหรับสลักตัวนี้นะเพราะว่าปกติแล้วนะถ้าเป็นรถปีประมาณนี้คือมันเก่ามากแล้วนะครับแต่อันนี้ก็คือยังดูดีอยู่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะสำหรับทางด้านนี้เนาะนี่เลยตามนี้นะครับเบาะที่นั่งที่มันเป็นหนังด้านล่างเนี่ยมันจะมีคราบแบบเหมือนน้ำกาแฟนะครับเปื้อนนิดหน่อยนะครับแต่ข้างหลังที่มันเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ ผมไม่กล้าไปลูบเลย นะครับดูสะอาดมากนะครับด้านหลังนะครับทางด้านแคปเนาะสวยอยู่นะครับเบาะด้านข้างคนขับตามนี้เลยสวยมากๆแล้วก็ค่อนข้างสะอาดนะครับคอนโซล ด้านหน้านะครับตามนี้เลยนะครับ ใช้ได้นะครับเกะก็ใช้ได้เนาะไม่มีตำหนิเพราะว่าปกติผมเจอตรงนี้หักบ่อยนะครับสำหรับวีโก้ คอนโซลกลางเท้าแขนนะครับพักแขนโอเคเบาะด้านคนขับนะครับสวย พวงมาลัยเดิมโรงงานนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับใช้ได้ทุกจุดนะครับค่อนข้างสวยเลยเนาะสำหรับคันนี้เดี๋ยวมาตรวจเช็คเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับก่อนเราจะไปลองขับนะครับสำหรับคันนี้เนาะเดี๋ยวเริ่มจากฝากระโปรงก่อนเลยนะครับเนี่ยครับการันตีนะครับว่ารถไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับมาร์กโรงงานเนาะเนี่ย ตะเข็บนะครับแล้วก็พวก รอยหลุมต่างๆนะครับทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับเนี่ยครับสติกเกอร์เดิมโรงงาน ไม่มีชนเนาะการันตีแล้วก็ฉนวนกันความร้อนนะครับการันตีได้เลยว่าแสนโลแท้นะครับคันนี้เพราะว่าหลักแสนโลนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะไม่เก่ามากจนเกินไปนะครับก็ค่อนข้างเดิมเนาะทางด้านแก้มบอกไปแล้วนะครับนี่ฮะไม่เคยแกะนะครับน็อตเดิมโรงงานทั้งหมดเลย ตามนี้คานนะครับ mark R นะครับทางด้านขวาเนาะยังอยู่นะครับคานเดิมโรงงาน ตามนี้เลยนะครับ นี่ฮะ เครื่องหมายบอกหมดเลยนะครับน็อตสวยจัดเลยนะครับไม่มีขยับเลยนะครับคมมากฉนวนกันความร้อนด้านในนะครับดูฮะ ไม่มีผุเลยทางด้านซุ้มด้านในนะครับนี่ฮะไม่มีสนิมนะครับสวยจัดเลยนะครับ รางนะครับ ท้ายรางไม่มีเยิ้มนะครับ สะอาดมากๆนะครับตามนี้เลย เราเช็คทางด้านนี้นิดนึงนะครับ นี่ครับดึงแกนวัดน้ำมันเครื่องออกมานะครับไม่มีไอไม่มีละอองฝอยอะไรออกเลยนะครับ ค่อนข้างพร้อมนะครับเครื่องยนต์แน่นมากนะครับเพราะว่าฟังจากเสียงนี่ก็คือว่าโอเคแล้วนะสำหรับตรงนี้เนาะก็เป็นการการันตีไปอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับตรงนี้เนาะค่อนข้างพร้อมครับส่วนทางด้านนี้นะครับตามความคาดหมายนะครับเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับแห้งจัดๆเลยนะครับน็อตฝาเครื่องคมกริบเลยไม่เคยแกะนะครับไม่เคยทำแน่นอนคันนี้นะครับ ตามนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับจากที่เช็คดูตรวจสอบดูนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับพวกท่อต่างๆนะครับก็นุ่มให้ตัวดีนะครับเสียงสายพงสายพานนะครับลูกลอกผู้เล่ต่างๆก็โอเคพร้อมใช้งานประมาณนี้นะครับยางนี่ใหม่มากนะครับ ร่องลึกจัดๆอันนี้เป็นยางสมมาตรนะครับก็เป็นยางแบบดอกปกติเสียงจะเงียบนะครับก็ขับนุ่มๆเนาะตามนั้นนะครับปีค่อนข้างใหม่นะครับสำหรับยางเนาะ4เส้น4ล้อครบๆแบบนี้เลยแล้วก็แม็กประมาณนี้เลยนะครับส่วนช่วงล่างนะครับของคันนี้นะครับก็ตามนี้มียางอะไหล่นะครับ มีการปรับเพิ่มเติมมานะครับเกี่ยวกับตัวยึดด้านหลังเนาะโช้คอัพต่างๆนะครับแหนบเพลาสวยนะ ก็ตามนี้นะครับพร้อมใช้งานเดี๋ยวเราไปลองขับกันครับเนี่ยครับคันนี้นะครับแสนนะครับกับอีก 80,000 โลนะครับถือว่าไม่เยอะจนเกินไปเนาะอยู่ในเกณฑ์กลางมาหาน้อย นะครับแอร์เย็นนะครับเนี่ยครับแอร์เย็นมากๆนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะสำหรับพวกระบบแอร์ต่างๆแล้วก็ไฟฟ้านะครับผมลอง ปรับหมดแล้วนะครับใช้งานได้central lock กระจกไฟฟ้าต่างๆเนาะปรับกระจกอะไรพวกนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับก็ที่เหลือเดี๋ยวไปลองขับกันครับแล้วก็มาสรุปว่าราคา 310,000นะครับสำหรับวีโก้คันนี้เนี่ยซื้อได้ไหมสำหรับวีโก้คันนี้นะครับ feeling ในการขับนะผมบอกได้เลยนะครับว่าใกล้เคียงรถเดิมโรงงานมากๆนะครับมีความนุ่มนะครับแล้วก็อัตราเร่งค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะและช่วงล่างนะครับค่อนข้างดีนะครับมีมุมเลี้ยวนะครับค่อนข้างคมเลยทีเดียวนะครับพวงมาลัยตึงนะครับไม่กินซ้ายกินขวานะครับโช้คอัพต่างๆยังทำงานได้ดีนะครับถือว่า เป็นรถที่มีความพร้อมใช้งานนะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับวีโก้ปี 2010 Open Cab คันนี้นะครับแต่ว่าค่อนข้างน่าเสียดายนะครับที่ผมไม่สามารถที่จะไปทดสอบอัตราเร่งแบบเต็มที่ได้นะครับเนื่องจากว่าถนนเนี่ยมันมีน้ำท่วมขังเยอะมากในบริเวณแถวๆนี้นะครับจึงทำให้รีวิวได้ไม่เต็มที่นะครับแต่ก็กล้าการันตีนะครับว่าอัตราเร่งเนี่ยประมาณนึงที่ผมได้ test ไปเนี่ยมันก็โอเคนะครับทุกอย่างคือพร้อมใช้งานหมดนะครับก็ไม่ได้อวยเนาะจุดไหนที่มันมีตำหนินะครับผมก็รายงานตามตรงนะครับส่วนไหนที่มันโอเคนะครับเราก็พูดตามความจริงหมดเลยนะครับก็รีวิวตรงไปตรงมานะครับอยู่ที่ผู้ชมผู้ฟังนะครับรับได้ไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนคันนี้ถ้าถามผมส่วนตัวเนาะราคา 310,000 กับปี 2010 Open Cab ซื้อได้นะครับก็ไม่ถึงกับน่าซื้อขนาดนั้นแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ซื้อได้นะครับเนื่องจากว่ามันได้รถเดิมนะครับเดิมศูนย์เนาะประมาณนั้นนะครับมีความเป็นรถบ้านนะครับก็ค่อนข้างพร้อมใช้งานเกือบจะ 100% เนาะอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็อยู่ที่พิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Vigo ปี 2010 Open Cab คันนี้เนาะ Smart Cab หรือว่า Cab เปิดได้นั่นเองเนาะฝากไว้ด้วยแล้วกันกับคลิปนี้นะครับเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ